สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าไม่ได้ส่งความเจ็บป่วย ความขัดสน หรือความล้มเหลวมาเพื่อสอนเรา อย่าเข้าใจพระองค์ผิดนะครับ พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่ส่งความเจ็บป่วย ความขัดสน หรือความล้มเหลวมาเพื่อสอนเรา แต่พระองค์ทรงใช้สถานการณ์เหล่านี้เพื่อทำให้เราเติบโตและเข้าใจในพระคุณความรักของพระองค์มากขึ้นต่างหาก ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบแปด ได้บอกว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง คือบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าท่านมีความเชื่อไม่พอ หรือบกพร่องตรงไหน หรือพระเจ้ากำลังไม่พอใจในตัวท่าน ซึ่งความจริงคือพระเจ้ายังคงรักท่านเหมือนเดิม และอยู่ในท่านเสมอ จงมอบปัญหานั้นไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และเชื่อมั่นว่าพระองค์จะทรงนำท่านไปสู่แผนการที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตท่าน พระเจ้าทรงเป็นผู้ปลอบโยนและทรงอยู่ในเราในทุกสถานการณ์ที่ยากลำบาก และจงระลึกอยู่เสมอว่า พระเจ้าไม่ใช่ผู้สร้างความทุกข์ ความทุกข์ยากลำบากและปัญหาต่างๆมากมายที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ และความเจ็บป่วย เป็นผลมาจากโลกที่ตกอยู่ในความบาปและความตายและในคำสาปแช่ง ในพระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ สิบสอง ได้บอกว่า เหตุฉะนั้นเช่นเดียวกับที่เชื้อบาปได้เข้ามาในโลก เพราะคนคนเดียวคืออาดัม และความตายก็เกิดมาเพราะเชื้อบาปนั้น และความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคน เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้สร้างความทุกข์ยากเหล่านี้ แต่พระองค์ทรงอยู่ในเรา และทรงช่วยเราในยามที่เราต้องเผชิญกับมัน ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สามถึงสี่ได้กล่าวว่า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงกรุณา และพระเจ้าแห่งการปลอบโยนทั้งปวง ผู้ทรงปลอบโยนเราในความทุกข์ยากทั้งสิ้นของเรา เพื่อเราจะสามารถปลอบโยนผู้ที่อยู่ในความทุกข์ยากใดๆ ด้วยการปลอบโยนที่เราเองได้รับจากพระเจ้า ในพระคำนี้เราเห็นถึงความรักและการปลอบโยนของพระเจ้าในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นแหล่งของการปลอบโยนและความกรุณา และพระองค์ทรงเรียกเราให้แบ่งปันการปลอบโยนนี้กับผู้อื่นที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ยาก การที่เราได้รับการปลอบโยนจากพระเจ้า ทำให้เรามีความสามารถที่จะปลอบโยนผู้อื่นได้เช่นกัน พระเจ้าทรงอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ และพระองค์ทรงประทานสันติสุขและความเข้มแข็งให้เราในยามที่เราต้องการ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อที่ หกถึงเจ็ด ได้บอกว่า อย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลย แต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานและการอ้อนวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะปกป้องความคิดจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นแม้ว่าเราจะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากในชีวิต เราสามารถมั่นใจได้ว่า พระเจ้าทรงอยู่กับเรา และทรงใช้สถานการณ์เหล่านี้เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา พระเจ้าอวยพรครับ